สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ InterSpray พบกับผมยุทธการแสงสีสม วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ เครื่องพ่นน้ำละอองละเอียดระยะไกล หรือ Turbo Fan Fog จะมีความสามารถและความพิเศษอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมกันครับ และมาพบกับหัวใจหลักสำคัญของ Turbo Fan Fog นะครับ นี่จะเป็นตู้ control นะครับสแตนเลสมาตรฐาน ไอ พี ห้าห้า นะครับ ป้องกันน้ำและฝุ่นนะครับ เรามาดูภายในกันครับ ครับ และเรามาดูอุปกรณ์พิเศษภายในกันนะครับ ในตู้นะครับก็จะประกอบด้วยอุปกรณ์ทางไฟฟ้านะครับ จะเป็น Main Breaker Soft Starter นะครับ แล้วก็ ตัวควบคุม พี แอล ซี นะครับ และยังมีตัวรับสัญญาณรีโมทระยะไกล และรีโมทควบคุมระยะไกลด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าครับก็จะประกอบด้วย ตัววัดแรงดันไฟฟ้านะครับ พิกัดกระแสการใช้งานและนี่ครับ ระบบควบคุม แบบทัชสกรีนนะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นไฟแสดงสถานะของเครื่องนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนโหมดการใช้งานมาเป็น รีโมทคอนโทรลนะครับ ส่วนนี้ครับปุ่ม Emergency Stop นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู อุปกรณ์สำคัญอีก สองชิ้นนะครับ อย่างแรกนะครับ ปั๊มน้ำ multi-stage ขนาดใหญ่นะครับ กำลังขนาด สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ สามารถ ส่งน้ำไปเลี้ยงหัวฉีดทั้งหมด หนึ่งร้อย หัว และให้แรงดันสูงถึง ยี่สิบสี่ บาร์นะครับ อัตราการใช้น้ำของปั๊มตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรต่อนาที หรือ เก้า คิวต่อชั่วโมงนะครับ เราไปดูอีกส่วนหนึ่งครับ เป็นส่วนสำคัญนี่ครับ มอเตอร์ขนาดใหญ่ขนาด ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ มาพร้อมกับใบพัดอลูมิเนียมอลลอย ซึ่งมีน้ำหนักเบาครับทำให้สามารถส่งละอองน้ำไปได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เมตรครับ ครับ เราไปดูวิธีการทำงานนะครับ ตัวเครื่องพ่นน้ำละอองละเอียดระยะไกลนะครับ สามารถปรับมุมเงยได้สูงสุดถึง สามสิบ องศานะครับ และมุมก้มได้ถึง ลบห้า องศาครับ แค่นั้นยังไม่พอ ตัวเครื่องพ่นน้ำละอองละเอียด สามารถหมุนรอบตัวเองได้ถึง สามร้อยยี่สิบ องศานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเครื่องพ่นน้ำละอองละเอียดระยะไกล หากสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมยุทธการแสงสีสมและบริษัท InterSpray ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ